ค่ำคืนนี้มันแตกดีจริงๆเลยว่ะโอ้โหมาจองจะไปรออะไรกันอยู่30,000อีกแล้ว 12,000โอ้โห ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันโว168กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เกมมาจองเวเส้นทางมาจองจากทางค่าย PG นะครับเพื่อนๆเราไปลุยกันเลยดีกว่า ว่ามาจองภาคแรกเนี่ย จะเดือดไหม ไปเดี๋ยวเราล่อเบ็ดละ400เลยเพื่อนๆเอาไปรู้เรื่อง บวกมันแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจัดโชว์เพื่อนไปด้วยเลย เปิดเทอร์โบหน่อยไม่มาเลยเอ้า ไว้พุ่งเข้าไปดิ รู้เรื่อง 9,600 เอ้า 8,000 ไหลเร็วนะเพื่อนๆวันนี้ โอ้โห เมื่อวานนี้นี่ผมเริ่มต้นดอกแรกๆนี่ผมเริ่มต้นได้สวยตลอดเลยนะเพื่อนๆเอาไปกันต่อดีกว่า 18,000 ดอกนี้ เอาเบ็ดละ400ดูเบ็ดด้วย1,800ปุ้งไว้2ตัว2,400ปุ้ง 1,200 เอ้าขอเน้นๆดอก ขอเน้นๆคูณ5ไม่เข้าไป จัดต่อเลยปุ้ง 8,880 เอา160ขอคูณ5ทีเถอะเอา320ปุ้ง 2,400 เอาคูณ5 12,000คูณ5โอ้โห บอกแล้วอย่าให้คูณ5เข้า รอไป 16,000 รางวัลเมกะไปกันต่อ ไปค่อยๆไหลไปคูณ2โอ้คูณ3 40,000รู้เรื่องแบบนี้ PG ไป PG ก็ PG มาจองรู้เรื่องโอ้โหมาจองมันแจกงี้อยู่แล้ว โธ่ มาจองภาคแรก 60,000 โธ่ สุดยอด ไปต่อดีกว่าเพื่อนๆเบ็ดละ400มาจอง80คูณ2ปุ้ง คูณ3คูณ5โอ้โห 16,000โอ้ยรู้เรื่อง โอ้ โห 20,000มาจอง ไป เอา คูณ2ปุ้งคูณ3ไม่ไหล เอาเริ่มหน่วงแล้วเพื่อนมันเริ่มหน่วงเฮ้ยอย่าเพิ่งหน่วงเอ้ สู้ก่อนเน่ อย่าเพิ่งหน่วงเง่โอ้โห คูณ5วายเอ้า 16,000 โอ้โห มันจะหน่วงนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งหน่วงเง่นี่กำลังมันเลย 26,000 ทีละดอกโอ้โห มาน้อยแต่มานะ ไป เอา รู้เรื่องรู้เรื่องมาจองมาจองเอา เฮงจริงๆรอไป เกือบ200,000แล้วเอาดันหน่อย นี่ ยังไงหมดแล้วเหรอ มันยังไม่หมดไปคุณสาม เรื่องเน้นๆไม่มาเพื่อนๆเน้นๆเน้นๆแบบดอก 2-3 ดอกเมื่อกี้ไม่เข้าเลยเอา ไปกันต่อ มาดิมาดิมาดิจะปรับเบ็ดนะไม่แจกจะปรับเบ็ดนะ มาดิ เอาคูณ5โอ้โห ยังไงเพื่อนๆ ไปเบ็ดเดิมก่อนแล้วกันนะไปเบ็ดเดิมก่อน มันต้องมาสิมันต้องมาสิ มันไม่ไหลต่อยาวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะ ยังไง โอ้โห มันต้องมาผมเชื่อว่ามันต้องมา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว คูณ5โชว์ไปที เอายังไง ยังไง ปรับเบ็ดแก้เกมหน่อยว่าเพื่อนๆ600พอ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทาง ไปเบ็ดละ600แตกไหม600แตกไหม มาจนได้อุ้ยดอกนี้ คูณ5มาโอ้โห มาดิ คูณ2ปุ้งคูณ3โอ้ย28,000คืนทุนโอ้โถ มากำไรเน้นๆเรื่องรางวัลเมกะ29,000มาจอง คูณ2ปุ้ง3เอา มาเราค่อยๆเก็บไปก็ได้นะเพื่อนๆไม่เป็นไร เน้นๆไม่มาไม่เป็นไร free spin ก็ไม่เข้าไม่เป็นไร มาแตกนอกล้วนๆวันนี้มาดิแตกนอกล้วนๆเอามาดิ free spin เข้าไหมไง มาดิรอแตกนอกอย่างเดียวเอา ไปลุยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอาจมูกหรือจ่า โอ้ผู้พันแล้วอย่างเงี้ยโอ้ไปโอ้ย 24,000โอ้โห รู้เรื่อง ยิ่งพูดยิ่งเห็น ไป เบ็ดละ600ดูเบ็ดด้วย ไปลุย โอ้โหแตกขนาดนี้เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะเพื่อนๆไปกันเลยตายโพส ไป เรื่อง โอ้โห ค่ำคืนนี้มันแตกดีจริงๆเลยว่ะโอ้โหมาจองจะไปรออะไรกันอยู่ 30,000 อีกแล้ว 12,000 โอ้โห ค่อยๆไล่ bet ไปนะเพื่อนๆสาดไปนะเพื่อนๆค่อยๆไล่ bet ไปตามไปกันได้เลยตามผมไปเลยมาจองใต้โพส ถ้าไม่แตกไม่แจกดูเป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆลุย 50,000 โอ้โห สุดยอด โอ้โห ยังไงวันนี้ผมก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนมาติดตามผลงานผมกันต่อได้ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ